จาติ้งน่องได้ลงแล้วเออว่ะจริงเอาบุกบุกบุกสองทางเลยนะรัวช่างมันเออไม่เป็นไรแอนโทนี่ล่างนี้เลยในแพ็คแพ็คเมนยูอันไหนสักแพ็คอับดึงในแพ็คบิ๊กท่าเมนยูอวะเฮ้ยเอเอคนอน,นั่นน่ะคนนัหนน่ะหูรัว <laughs> ไงล่ะ บนหน้าเหนื่อยแล้วยังไงเหนื่อยแล้วเท่จัดเฮ้ยอุยล็อกเสาวันโดนแล้วเนี่ยหูเทนเทนเข้าขา อุ้ยเอาเอายิงตรงตัวประตูล่งๆยิงตรงตัวคอนเทนต์วะล้มบอลล้มบอลโอ้คอมบี้โอ้โหเตะอันหัวเป๊ะดิต่อไม่เข้าเหมือนกันเว้ย

นคนที่รอขนาดนี้แต่ละลูกค่ำคืนนี้คอนเทนต์อ๋อโอ้มีดึงบอลว่ะเตเกนใหม่เหรอเอาเรื่องว่ะเฮ้ยอันตัวนี้หมุนไงเล่าโอ้ยแอนโทนี้เอาแล้วเล่นกับใครไปเล่น เอาจนได้เนี่เราเล่กนกระดูกหมุนเนื้อชันต้องหมุนในตัวนี้่ะเราเรียกว่าเกมน,นื้จากปีศาจแมนยูอไอซักซักซีแม่งยิงไม่เข้าหอยลุนอยู่ไหนไหวะนี่หอยลุนมาและ้วจอตีจอจออ้จอตีงน่องจอตีงน่องเฮ้ย อีนนอโอนาน่าโอนาน่าเอาเลืนนอ่นนองออกเกมนี้เหมือนจริงเออรีเฟกรีเฟกไม่ไงไม่เอามือรับด้วยเอาหน้ารับแทนจริงป่ะเมื่อกี้เหรอต้องย้อนดูแล้วเอา ลืมไปมันไม่มีพลังจบสกอร์เอาแบบทีเล่นกับเพื่อนได้ครับโอยเอนโดนีน่าจะกดปั่นมากกว่าอ่านอาจารย์ได้ได้ต้องไปดูย้อนหลังอ่ะอ้าวคอยลุ้นไปดิ ยกเหนือชั้นคอยลุนสวยสวยเหนือชั้นแม็กไวสันเชโรดเซได้ถึงอืมอไม่เสียจุดทอดแบบแมนยู ฟันนี่ไงเห็นยังฟันไปไหนฟันไปไหนก่อนแต่ละตัวนี่คุมคมทั้งนั้นอ๋ออาออ๋ฟิฟแฟบด้วยวะฟิลจัดไอ้ไอ้ประตูฟิฟแฟบวะเปรียบแม่งเลย สุกนหน้าว่ามาดิสนหน้าโชว์ดินี่ไงนี่ไงโชว์บปดิสุกอนนาใช่ประตูแรกลูกบอล5ดาวไหมครับใช่ใช่ใช่ฝั่งเขานะมาดิอ่า เอาดีห <screws> <hold> ัน <Heritage> ห <desserts> uh, ้าอาสีบ5 5 5เกือบเกือเกือบเกือ้าวตะคิวขึ้นโอนาน่าแซมบ้าตะคิวขึ้นแล้วกลับมากลับมายิวอัพยิวอัพ น้าวเเวลานี่ห้อยลนห้อยลงนี่เทนชุดเลนะโคลาชมันจริงนัดนี้ไฮไลท์จาน